เอานี่พี่ราสิกา สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
สบายดีไหมคะ
สบายดีมากเป็นยังไงบ้างล่ะ
สบายดีค่ะ
ฉันขอให้เธอกับสามีเนี่ยคบกันยืนยาวเลยล่ะ อันนี้
ขอบคุณค่ะ เข้ามาก่อนค่ะ มันจู ดูแลแม่ด้วยนะ ให้แม่อยู่สบาย ทำตามความต้องการของแม่ กินอาหารไปก่อนนะคะ
โอ้ได้
เดี๋ยวมาค่ะ
แม่มานี่ งานเราเสร็จแล้วนะ เราได้แจ้งตำรวจใส่ร้ายมานาบกับครอบครัวแล้วล่ะ พวกนั้นน่ะอยากจะวางแผน เปิดโปงอาจิตใช่ไหมบอกเลยว่ายากล่ะพวกนั้นน่ะจะได้ไปอยู่ในคุกแทนงั้นล่ะมันจู แม่ ทุกอย่างเป็นไปตามแผนของเรา อาจิตก็จะไม่เป็นอะไรและเราจะให้อาชนาแต่งงานกับสาธิต แต่ว่าเพื่อความมั่นใจหนูอยากจะไปสถานีตำรวจหน่อย อยากจะให้มั่นใจไว้ก่อนนะ เมื่อเห็นทุกอย่างแล้วจะได้วางใจยังไงล่ะแม่ แต่ว่ามันจูแม่รอนี่นะเดี๋ยวหนูมาแป๊บเดียวงั้นก็ระวังตัวด้วยนะได้เดี๋ยวหนูมานะ
บอกมา ว่าแกทำร้ายลูกสะใภ้แกใช่ไหมฮะ แกทำร้ายเธอยังไง ฉันจะให้แกสารภาพความชั่วออกมาทั้งหมดเลยบอกมายายแก
บอกมายายแก
ท่านอย่านะ
ไอ้โง่ แกอยากจะโดนซ้อมด้วยสินะ บอกมา บอกฉันมาเดี๋ยวนี้
ฉันพูดความจริงนะคะฉันไม่ได้ทำร้ายลูกสะใภ้เลย
แล้ววันก่อนที่กลางตลาดแกสรรเสริญลูกสะใภ้แกเหรอ
ฉันไปที่นั่นเพื่อที่จะเอาใบหย่าไปให้เธอเซ็นนะคะฉันสาบานได้
ฉันคิดว่า เธอจะไม่ยอมปริปากง่ายๆฉันรู้จักคนอย่างแกดี บอกฉันมาดีๆไม่งั้นแกโดนแน่
ฉันไม่ได้ทำอะไรลูกสะใภ้ฉันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะสารวัตร
สวัสดีครับ
ฉันมันจุชาคารัญจคะ พี่สะใภ้ของอาชนาน
เชิญนั่งก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ ที่จริงแล้วอาชูควรจะมาคุยที่นี่กับคุณนะแต่ว่าเธอกลัวว่า ถ้าเกิด เธอมาที่นี่แล้วก็ คนพวกนี้ จะจำได้ว่าพวกเขาน่ะทำร้าย อะไรเธอบ้างนะคะสารวัตร ฟังนะคะ ฉันจะมาเซ็นเอกสารทุกอย่างเลย แทน อาชนานะคะน้องสะใภ้ของฉัน ฉันน่ะ ไม่อยากจะทำแบบนี้หรอกนะแต่พวกเขาน่ะทำน้องสามีฉันไว้เยอะเลย
สารวัตรคะอย่านั่นโกหกฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
เอ๊ะแกพูดมากเดี๋ยวฉันตบปากแกแน่จำไว้ด้วยนะ
มันจู ไม่ว่าเราจะเคยขัดใจอะไรกันมานะ เรามานั่งคุยกันดีๆได้ไหม ไม่จำเป็นต้องทำกันถึงขนาดนี้เลย
ฟังนะคะสารวัตร คนพวกนี้เนี่ยทำไม่ดีกับอาชูไว้มาก ฉันละอายใจที่จะพูดออกมา พวกนั้นทำร้ายทำลายชีวิตของอาชู เธออยู่อย่างสงบไม่ได้แม้แต่วันเดียว ตั้งแต่ไปอยู่ในบ้านหลังนั้น พวกเขาทำร้ายเธอทั้งกายและก็ใจทุกวัน เธอถูกทรมานในบ้านหลังนั้นเธอคงจะทนไม่ไหวเมื่อทุกอย่างมันมากเกินไปเธอเลยก็ต้องทำแบบนี้นะคะ
ไม่ต้องห่วงครับ เซ็นนี่ก่อน เชื่อผมเถอะครับว่าทุกอย่างที่พวกนั้นทำพวกนั้นจะต้อง ถูกลงโทษแน่นอน
พยายามจะทำร้ายอาจิตสินะบอกเลยว่าโดนดีแน่ มานาบเอ้ยแกจะได้อยู่ในคุกกับครอบครัวซะแล้ว ขอบคุณนะคะ ฉันขอตัวก่อน
เชิญเลยครับ
เกิดอะไรขึ้นนะท่าน ลูกสะใภ้ผมทำแบบนี้ได้ยังไง
หุบปากไอ้ขี้เมาแกน่ะเมาทั้งวัน ฉันจะตบหน้าแกฉาดใหญ่เอาให้ลืมการดื่มไปเลยสารวัตรคุณทำแบบนี้กับเราไม่ได้นะ เฮ้ แกมาสั่งฉันงั้นเหรอหรือว่าอยากจะโดนดีอีกคน3 วัน แกจะต้องอยู่ในคุก3 วัน วันนี้วันศุกร์ แล้วก็จบพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ศาลจะปิด2 วัน แกจะถูกประกันตัวได้ในวันจันทร์ พวกแกต้องติดอยู่ในคุกนี่แล้วล่ะ
ท่านสารวัตร ถ้าคุณอยากจะขังคุกคน ก็ขังผมไว้ในนี้ก็ได้ขังนานเท่าไหร่ก็ได้แต่ให้ครอบครัวผมไปด้วยมานะพวกเขาไม่ได้ผิดอะไรอะ
เฮ้พ่อหนุ่ม แกไม่มีทางเลือกเข้าใจไหม ครอบครัวแกผิดพอๆกับแก ทุกคนรวมหัวกันทำชั่ว พวกแกถึงโดนทำโทษไง ทุกคนจะต้องถูกคุมขัง ทำแบบนี้เท่านั้นพวกแกถึงจะกลับใจ เอาให้คนอื่นได้ดูเป็นบทเรียน จะได้ไม่ต้องมีบ้านไหนทำร้ายลูกสะใภ้อีก ฟังนะ สืบสวนต่อไป ซ้อมให้เต็มที่เลย
ท่านฟังก่อนท่านฟังก่อนสิ
โอ้ ท่านครับท่าน ครับท่านครับฟังพวกเราก่อน
ท่าน มันจู หายไปไหนมาเนี่ยผมรอตั้งนาน
ฉันได้รับสายจากร้านอาหารคันเนตน่ะมีปัญหาเรื่องใบเสร็จนิดหน่อยก็เลยไปจัดการมานะจ๊ะ
โอเค ได้เลย เข้ามาก่อนเราจัดการได้แล้วพิธีเรียบร้อยแล้วเรียกทุกคนมา
ได้
แม่พ่อการจัดการเตรียมพิธีเสร็จแล้วหลวงพ่อเรียกทุกคนแล้ว
โอ้ไปกันเถอะ
เกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงบ้าง นี่แม่ดีมากเลย ทุกอย่างเข้าแผนพวกนั้นกำลังร้องไห้ในกรงเลยนะ พวกนั้นกำลังเสียใจที่ให้มานับแต่งงานกับอาชู เราไม่ต้องห่วงเรื่องพวกเขาแล้ว พวกเขาอยากจะทำร้ายอาจิตของเราไม่มีทางทำได้อยู่แล้วอย่างนั้นเหรอ แล้วเราควรทำอะไรกันดีล่ะเราไปแสดงละครต่อกันสิเราไปเป็นส่วนหนึ่งของความสุขของแม่ผัวแก
ทำไมล่ะ
ความสุขของเราไม่ต่างจากความสุขของพวกเขาใช่ไหม เยี่ยมจริง
บอกมานะ ว่าแกทำอะไรลูกสะใภ้แก แกทำร้ายเธอยังไง วันนี้ฉันจะให้แกสารภาพบาปออกมาให้หมด แกโยนกระเป๋าเสื้อผ้าลูกสะใภ้แกออกนอกบ้าน แล้วแกทำอะไรอีก
ฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น ฉันกำลังพูดความจริงนะ ฉันไม่ได้ทำอะไร เชื่อฉันนะ
นี่เชื่อบ้าอะไรล่ะ ฉันรู้จักผู้หญิงอย่างแกดี แสดงละครเก่งนะ ฟังนะ ฉันจะเตือนแกเป็นครั้งสุดท้าย
เฮ้ยเฮ้ย มาทำร้ายแม่ฉันทำไม แม่ฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นพี่แม่กำลังถูกตี
บอกมา บอกมา บอกมาว่ารู้สึกยังไง
พอแล้ว พอแล
ทำร้าย้แม่ฉันทำไม
ว
ท่านสารวัตร
ไม่อย่านะอย่า ไม่ อย่านะท่าน
ทำร้ายแม่ฉันทำไม
เจ็บ
อย่านะ
อย่าทำร้ายแม่ฉัน
ไม่อย่าท่านอย่า อย่านะท่าน พอแล้ว
แกมีอะไรจะพูดท่านเขานะพูดปาก แกมีอะไรจะพูดโอ้ เรื่องนี้ฉันจะตัดสินเอง
สารวัตรมีคนใส่ร้ายเราอะ เราไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่แล้วท่านเราเป็นคนดีเราไม่ทำร้ายผู้หญิงแบบนั้นหรอกนะเชื่อสิ
หุบปาก ฉันรู้ว่าแกดีขนาดไหน แกก่ออาชญากรรมและแกก็มาเล่นตุกติกกับเราอีกเหรอตอนนี้เมียแกกับลูกชายแกจะต้องถูกซ้อมถ้ามีคนพูดอะไรอีกฉันจะจับแขวนคอซะ
ท่านอย่าเลยท่านผมขอละทำอะไรกับผมก็ได้อะจะขังผมหรือทำร้ายผมก็ได้แต่อย่าทำแม่ผมเลยนะท่านผมขอร้องเลย
ขอละ
อย่า ทำการสืบสวนต่อ
วันนี้เป็นโอกาสดีในวันครบรอบของพ่อกับแม่ผมอาชนาวชาลวชลี จะเอาของขวัญมาเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนนะครับ สุภาพบุรุษและสุภาพสตรีขอเสียงให้พวกเธอหน่อย
ไม่วิชู พี่ทำไม่ได้ ทำกันสองคนเถอะนะ
มานะพี่ มานี่
วิชู
พี่คะ พี่ หนูเข้าใจว่าทำไมพี่ถึงปฏิเสธนะ พี่ผ่านอะไรอะไรมามากในหลายวันที่ผ่านมา แต่พี่ยังกลับจะต้องมาร่วมงานรื่นเริงแบบนี้ หนูนับถือพี่จริงๆเลย พี่คะ พี่แกล้งทำเป็นมีความสุข เพื่อให้พ่อกับแม่สบายใจใช่ไหมล่ะ ตอนนี้นะถ้าพี่ปฏิเสธ พ่อกับแม่ก็จะรู้เอานะ ว่าพี่แกล้งทำเป็นมีความสุขนะ แม่กับพ่อจะรู้ความจริงนะพี่อย่าปฏิเสธเลยนะ เดี๋ยวความสุขของพ่อแม่จะมัวหมอง ถ้าพี่ไม่อยากจะให้พ่อแม่ร้องไห้ พี่ก็ใส่หน้ากากต่อไปอีกนิดหนึ่งได้ไหมล่ะ ไปเต้นกับเรานะพี่นะ พี่จะต้องยิ้มไปเรื่อยๆ เพื่อความสุขของพ่อกับแม่ ยิ้มเข้าไว้ ยิ้มไว้นะพี่ แล้ววันนี้นะพี่ก็จะต้องเต้นด้วยนะ เพื่อความสุขของพ่อแม่ยังไงล่ะคะ ได้โปรดเถอะนะ หนูขอร้องแล้วนะคะ
แกเป็นนางแก่ที่ร้ายนักใช่ไหม ถูกซ้อมขนาดนี้ยังไม่ยอมสารภาพอีก ระวังนะ คอยดูให้ดีเลย บอกมาว่าแกทำอะไรอาชนาบ้าง แกทำร้ายเธอยังไง บอกฉันมานะ บอกมา แกเอาน้ำร้อนไปลวกเธอตรงไหน ฮะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ฉันพูดจริงๆนะ
สารภาพมานะ ไม่งั้นฉันเอาแกตายแน่นอนเลย
ไม่ มานะ
แม่
อธิบายให้เธอฟังหน่อย มานะ อย่าทำฉันเลยนะคะ
ทำไมพี่อาชนะทำแบบนี้กับเราได้นะ ทำไม
นี่มัน เกิดอะไรขึ้น
มานะ
ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ใครทำแบบนี้กัน ท่าน ผมขอใช้โทรศัพท์ได้ไหม ผมคิดว่ามีการเข้าใจผิดเกิดขึ้นแน่เลยอ่ะ ท่านให้ผมใช้โทรศัพท์นะท่าน ได้โปรดละท่าน
เราใช้โทรศัพท์ได้ไหมท่าน ได้ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ นายเป็นคนของประเทศ แต่ว่านายจะเพิ่มรายจ่ายค่าโทรศัพท์ให้ประเทศเหรอ แกจะโทรหาใคร ทนายเหรอ
ไม่ท่าน ผมจะโทรหาภรรยาผม ให้ผมคุยกับเธอหน่อยนะ ผมรู้จักเธอดีมากเลย มันจะต้องมีการเข้าใจผิดเกิดขึ้นแน่ถ้าผมได้คุยกับเธอทุกอย่างจะเปิดเผย
ได้ จะดับไปเปิดคุกเร็วๆ
มานี่พ่อ
อาชนา ลืมโทรศัพท์ไว้นี่ เธอนี่แปลกนะ
ฮัลโหล ฮัลโหลอาชนานี่มานับนะ
ฉันไม่ใช่อาชนาฉันเป็นแม่ของเธอ อาชนาไม่อยากจะคุยกับเธอ
แม่
ฟังนะวันก่อนน้องเธอมาที่นี่เพื่อที่จะมาเชิญเราไปที่งานมั่นและตอนที่อาชนาไปที่นั่นพวกเธอแสดงความต้อนรับแบบไหน แม่เธอทำกับอาชนาเหมือนเป็นศัตรู และตอนนี้พวกเธอต้องการอะไรอีกล่ะบอกฉันมาสิ บอกฉันมาเลยว่าโทรมาเนี่ยมีอะไรบอกมาสิ
ไม่แม่ ขอแค่ครั้งเดียวให้ผมได้คุยกับอาชนาแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ผมขอร้องแหละแม่
ฟังฉันดีๆนะมันนะ เราตัดความสัมพันธ์กันหมดแล้ว ทำไมจะต้องมาเพิ่มปัญหาด้วยอาชนาไม่อยากจะคุยกับเธอแล้วหลังจากที่เลิกกับเธอ รู้ไว้ด้วยนะอาชนาเดินหน้าต่อในชีวิต และเธอก็มีความสุขอย่ามาทำให้เธอเสียใจอีกต่อไป เธอไม่อยากจะคุยอีกแล้วไม่ต้องโทรมาแล้วนะเข้าใจไหม
เฮ้ย นี่เกิดอะไรขึ้นมานะ เธอว่าไงบ้างอะ อาชนาอยู่ไหนอะอาชนาไม่อยากคุยกับผมแล้ว ได้ยินว่า เมื่อผู้หญิงแต่งงาน เธอจะจากไปจากสามีเธอเมื่อตายเท่านั้น แต่ว่าอาชนา กลับฆ่าครอบครัวผมแทน ผมอาจจะเป็นคนไม่ดี ครอบครัวผมอาจจะไม่ดีก็ได้ แต่ว่าเรา ไม่เคยทำอะไรไม่ดีกับเธอเลย เราไม่เคยทำแน่นอน ไม่ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นด้วย เธอทำผิดมากพ่อ เธอทำผิดมากที่สุดที่จะทำแบบนี้
เฮ้ แกน่ะทำร้ายลูกสะใภ้ใช่ไหม แกเคยคิดบ้างไหมว่าการทำร้ายคนอื่นมันจะทำให้ผลกรรมส่งมาถึงลูกสาวของแก
นี่ฟังก่อนนะ ฟังผมก่อนนะ วันดูเป็นเด็กอะเธอไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นเลยเธอบริสุทธิ์อะอย่าทำร้ายเธอเลยนะผมขอร้องละ ผมพูดความจริงนะว่าวันดูไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ
พี่สะใภ้แกก็บริสุทธิ์ ตอนที่แม่แกทำร้ายพี่สะใภ้แกทำไมแกไม่ช่วยไกล่เกลี่ย แกน่าจะสนุกในการดูแม่แกทำร้ายคนอื่นใช่ไหมตอนแกแต่งงานในอนาคตสามีแกกับครอบครัวสามีจะทำแบบนี้กับแกแกจะทำยังไงอย่าร้องสิ หัวเราะไปเลยหัวเราะเลยสิไม่เอานะ เรามา ฝึกกันดีกว่านะฉันจะสอนให้ดูว่าบ้านสามีทำอะไรได้บ้างนะมาลองดูกันสิ
ไม่ วันดูไม่ได้ทำอะไรอ่ะเธอไม่รู้เรื่องอ่ะ ผมพูดความจริงนะเธอไม่รู้อะไรทั้งนั้นเลย
เฮ้ย
ผมขอร้องเลยอย่าทำเธอเลย อย่าทำร้ายเธอ
อย่า
อย่าทำร้าย
อย่าค่ะ
ทำผมแทนเธอ อย่าทำร้ายเธอ
เฮ้ย
<laughs>